สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง TalelinkStory กันอีกเช่นเคยนะครับ และในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาขอพูดถึงไอเทมขยะแต่ดันมีประโยชน์ในเกมต่างๆครับ ซึ่งผมเนี่ยก็ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าคลิปนี้นะทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ฉะนั้นแล้วก็ขอให้คุณผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ เอาล่ะครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปรับชมคอนเทนต์ไอเทมขยะแต่ดันมีประโยชน์ในเกมต่างๆกันเลยดีกว่าครับ สำหรับวัยรุ่นยุคปี 2000 ต้นๆนะครับที่น่าจะเกิดทันเกมออนไลน์ขวัญใจยุคแรกเริ่มที่มีชื่อว่า Ragnarok เนี่ยเราเองนะก็คงจะคุ้นเคยกับไอเทมต่างๆนานาได้ใช่ไหมล่ะครับเพราะมันเนี่ยได้มีการ drop ของจากมอนทั้งหลายที่มีทั้งราคาถูกไปจนถึงขายได้กำไรเป็นเศรษฐีได้เลยทีเดียวแน่นอนว่าเกม Ragnarok นี้นะครับก็เป็นหนึ่งในเกมที่มีไอเทมมากๆเกมหนึ่งอีกด้วยนะโดยเฉพาะกับไอเทมขยะที่ไม่รู้ว่าเราจะเก็บมาทำไมกันแน่ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยหลายคนก็น่าจะรู้ดีนะว่าเกมนี้เนี่ยแม้กระทั่งไอเทมชิ้นเล็กชิ้นน้อยเนี่ยก็สร้างคุณประโยชน์ได้ไม่น้อยเลยทีเดียวถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะเอาไปทำอะไรมากไม่ได้ก็ตามนะครับแต่แค่เอาไปขายให้กับพ่อค้าหรือว่าคนที่ต้องการเนี่ยเอาไปหลอมหรือว่าทำอะไรสักอย่างเท่านี้เนี่ยก็มีประโยชน์มากมายแล้วล่ะครับโดยเฉพาะกับเจลปี้ฟลัฟและโคลเวอร์ที่สามารถหาได้จากมอนตัวเล็กๆทั่วไปซึ่งโดยเมื่อเราเนี่ยเก็บไอเทมพวกนี้ไปได้อย่างละ10 อันแล้วเราก็สามารถนำมันไปหลอมทำเป็นหน้ากาก smile หรือว่าหน้ากากรอยยิ้มได้ด้วยนะฮะที่จะอยู่ที่เมืองพอนเทล่านั่นเองเท่านั้นยังไม่พอนะครับในสมัยก่อนเนี่ยสิ่งที่เป็นตัวเพิ่มเลือดอย่าง Red Potion บางทีก็ใช้เปลืองกันจนหลายคนที่ไม่มีเงินเนี่ยก็หาวิธีการสะสมเจลปี้10 อันหรือ Tree Root หรือแม้กระทั่งบางสิ่งบางอย่างที่สามารถแลกกับ Red Potion ได้ก็สามารถนำมันไปแลกกับ merchant หรือว่าพ่อค้าในเมืองพายอนอัลเบอร์ตาหรือพอนเทราเพื่อประทังชีวิตได้อีกด้วยนะครับแถมเมื่อเราแลกจนเป็น Red Potion แล้วเนี่ยหากลองนำไปเปรียบเทียบกับราคาไอเทมก่อนที่จะแลกดูเนี่ยมันก็มีราคาที่คุ้มค่ากว่าเยอะเลยทีเดียวนะ เรียกได้ว่าเป็นไอเทมขยะโดยแท้จริงเลยนะครับเพราะเกมหนีเอาตัวรอดในโลกซอมบี้อย่าง Zomboid นั้นล้วนมีแต่สิ่งที่เป็นของจำพวกขยะที่ดันจำเป็นต่อการดำเนินชีวิตเราอย่างมากเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นกระป๋องที่ใช้แล้วเสื้อผ้าใช้แล้วอาวุธบางชนิดจนทุกสิ่งเนี่ยสามารถนำมาย่อยสลายให้กลายเป็นสิ่งของจำเป็นต่อเราได้ทั้งนั้นเลยล่ะนะโดยเฉพาะสิ่งที่เราว้าวกับมันมากๆเลยเนี่ยก็คือในจุดเริ่มต้นของเรานะครับสิ่งที่เราควรหามาก่อนเลยเป็นอันดับแรกเนี่ยก็คือกระเป๋านั่นเองครับเพราะกระเป๋าเนี่ยจะช่วยต่อยอดให้เราสามารถเก็บของที่จำเป็นได้มากขึ้นซึ่งถ้าหากเราเนี่ยขาดกระเป๋าไปเนี่ยจะเป็นอะไรที่ลำบากเอามากๆเลยล่ะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยหากเกิดเหตุการณ์ที่ย่ำแย่จนไม่สามารถหากระเป๋าได้จริงๆ สิ่งหนึ่งที่พอจะช่วยทดแทนได้เนี่ยนั่นก็คือถุงขยะครับ ไอเทมขยะจริงๆที่เราสามารถนำมันมาเป็นสิ่งเก็บของได้ในระยะแรก เพื่อประคองเราไปจนกว่าเราจะเจอกระเป๋าได้นั่นแหละครับ นี่สินะที่เราเรียกกันว่าไอเทมขยะที่หลายคนมองข้ามไป แต่ดันกลับมีประโยชน์อย่างแท้จริงเลย อันที่จริงเกมนี้เนี่ยนับได้ว่ามีไอเทมที่หายากและน้อยมากๆเลยก็ว่าได้นะครับ ทุกสิ่งเนี่ยล้วนดูจำเป็นไปหมด แม้ว่ากับไอเทมขยะอย่างขวดแก้ว หรือว่าก้อนอิฐเองก็ตาม เราก็สามารถนำมันมาใช้เป็นอาวุธทำร้าย หรือทำให้อีกฝ่ายเสียจังหวะได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยแหละ โดยเฉพาะตอนที่ผมเล่นเนี่ย ผมก็มักจะพึ่งพาเจ้าสองสิ่งนี้อยู่ตลอดนะครับ เพราะมันเนี่ยช่วยให้เรารอดพ้นจากสถานการณ์ที่เลวร้ายไปได้ แบบไม่น่าเชื่อเลยทีเดียวนับว่าเป็นไอเทมขยะที่มองข้าม และดูถูกไม่ได้เลยจริงๆครับ ในเกม Fallout นั้น เราจะได้พบกับไอเทมขยะอยู่บ้างตามพื้นที่ต่างๆ มากมายนะครับ ซึ่งบางสิ่งเนี่ยก็มีประโยชน์และไร้ประโยชน์บ้างตามลักษณะของมัน แต่ถ้าว่าสำหรับผมแล้วเนี่ย มันดันมีอาวุธชนิดหนึ่ง ที่สามารถเปลี่ยนแปลงขยะหรือว่าสิ่งของต่างๆ ให้กลับกลายมาเป็นกระสุนทำลายล้างอย่างแสนสาหัสได้เลยเนี่ยสิ นั่นก็คือ Junk Jet ปืนสุดโหดที่สร้างพลังทำลายจากไอเทมขยะที่หลายคนมองข้ามไปครับ จนทำเอาผู้เล่นเนี่ยอึ้งมานักต่อนักแล้วสิ่งของต่างๆที่เป็นกระสุนเนี่ยก็สามารถหาได้ทั่วไปตามท้องถนนและพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นพัดลม ตุ๊กตาหมี ช้อนส้อม หรือแม้กระทั่งหัวกะโหลกเนี่ยก็ยังเอามาเป็นกระสุนได้อีกด้วย ประวัติที่มาของมันเนี่ยก็เริ่มมาจากก่อนเกิดสงครามนะครับ ที่มีช่างเทคนิคคนหนึ่งเนี่ยที่ทำงานให้กับ Arc Jet System ที่รู้สึกเบื่อหน่ายกับการถูกเพื่อนร่วมงานบูลลี่ดูหมิ่นซ้ำแล้วซ้ำเล่า เนื่องจากว่าเขาเนี่ยเรียนอยู่แค่มัธยมปลาย แต่มีความรู้ความสามารถจากการศึกษาหนังสือวิทยาศาสตร์อยู่เป็นประจำ เขาตัดสินใจแก้แค้นด้วยการสร้าง Junk Jet เพื่อแสดงทักษะด้านวิศวกรรมของเขา ก่อนจะสังหารวิศวกรที่ล้อเลียนเขาตายอนาถ จนในเวลาต่อมานั้น Junk Jet เนี่ยก็ได้ถูกทิ้งไว้ในไซโลจรวดใต้ดินของอาคาร Arc Jet System โดยมันมีสภาพที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ และใช้ยิงได้อย่างมีประสิทธิภาพมากด้วย กลายเป็นอีกหนึ่งไอเทมที่สามารถเปลี่ยนไอเทมขยะกากๆให้กลายเป็นลูกปืนทำลายล้างได้โหดมากๆเลยทีเดียวครับ Prism Stone เป็นไอเทมเรืองแสงสวยงามที่สามารถเก็บได้จากศัตรู และตามพื้นที่ต่างๆของเกม Dark Souls ภาคที่ 1 นะครับ ที่เมื่อพอเรามองหาคุณประโยชน์ของมันแล้ว มันก็แทบจะไม่มีประโยชน์ในการใช้งานได้เลยสำหรับผู้เล่น Dark Souls ทั้งหลายแหล่ ดูๆไปเนี่ยก็แทบจะเหมือนไอเทมขยะที่ไม่รู้ว่าจะเก็บมาทำไมด้วยซ้ำแต่ความจริงแล้วเนี่ยถ้าหากคุณลองเปิดใจกับมันดูแล้วล่ะก็คุณจะมองเห็นถึงประโยชน์ของมันได้หลายๆด้านไม่ว่าจะเป็นการวางเพื่อ mark จุดเส้นทางเพื่อไม่ให้เราหลงทางสำหรับผู้เล่นมือใหม่การโยนเหมือนโยนหินถามทางเพื่อมองดูว่าเส้นทางตรงหน้านั้นมีปากเหวลึกหรือไม่เพราะพื้นที่ในเกม Dark Souls นั้นล้วนมีหุบเหวลึกและมืดมิดพร้อมให้เราเนี่ยตกลงไปได้อยู่เสมอ โดยผู้เล่นหลายคนเนี่ยจึงมักจะเสียเปรียบด้านความมืดของบริเวณนั้นๆและตกลงไปตายเอาง่ายๆนี่แหละครับที่จะเป็นหน้าที่ของ Prism Stone ในการบอกจุดความลึกและเราเนี่ยจะได้ไม่ต้องเดินไปทางนั้นนั่นเองแต่อันที่จริงแล้วเนี่ยมันก็ยังมีจุดด้อยและไม่ค่อยคงประสิทธิภาพสักเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่าพอเราโยนมันลงไปแล้วลองเดินไปดูเราก็อาจจะถูกแมปเนี่ยหลอกเอาได้เหมือนกันทำให้มีผู้เล่นไม่น้อยนะครับออกมาแฉถึงความด้อยค่าของเจ้า Prism Stone นี้แต่อย่างไรก็ตามนะครับผมเองเนี่ยก็ว่ามันเนี่ยยังเป็นไอเทมที่มีประโยชน์ได้อยู่โดยเฉพาะทางเดินที่มองไม่เห็นของถ้ำคริสตัลคนที่พก Prism Stone เนี่ยต้องถูกใจสิ่งนี้แน่ๆเพราะเราเนี่ยจะไม่มีทางมองออกได้เลยว่าที่ที่เรากำลังเดินไปนั้นมันมีความลึกมากน้อยแค่ไหนจนเราเนี่ยต้องพึ่งพาเจ้าไอเทมนี้อย่างช่วยไม่ได้เลยล่ะครับ เอาล่ะครับและนี่ก็เป็น 5 ไอเทมขยะแต่ดันมีประโยชน์ที่ผู้เล่นหลายคนเนี่ยอาจจะมองข้ามมันไปนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับหากใครที่เคยเจอไอเทมขยะตัวไหนที่ดันมีประโยชน์ในบางสถานการณ์แล้วล่ะก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ และสำหรับใครที่ชอบคลิปอะไรแบบนี้ก็ขออย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ไปอีกนะครับ และคลิปหน้าเราจะเอาเรื่องอะไรมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีกโปรดติดตามชมกันได้ใน TalelinkStory เรื่องเหล่านี้มีอยู่ว่า คลิปนี้เราขอลาไปก่อน สวัสดีครับ